สวัสดีครับ สวัสดีชาว Seed นะครับกลับมาเจอผมดีเจเดย์แบบนี้นะครับ วันนี้ครับมีศิลปินนะฮะมาเยี่ยมเยือนที่คลื่น Seed ของเรานะฮะแล้วก็นั่งอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ อยู่กับพี่ๆ Tabasco นั่นเอง
สวัสดีครับรอบครับ
นะครับวันนี้มาพร้อมกับซิงเกิลหรือว่าอัลบั้มเลยฮะ
ซิงเกิลครับซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลใหม่เลยนะฮะชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ใช่ ไม่กล้าตื่น
ไม่กล้าตื่น
ใช่ฮะ
มันหมายความว่ายังไงครับสำหรับชื่อเพลงนี้
ก็ตรงตัว ไม่กล้าตื่น <laughs> คือเหมือนแบบคนที่
ไม่กล้าตื่น
Inception ตัวเองมันติดอยู่ในความฝันแล้วก็
ครับ
ไม่ยอมตื่นขึ้นมาเจอความเป็นจริง
อ๋อ เป็นแนวไหน เป็นเพลงแนวไหนบอกมา
เป็นเพลง มีเดียม ออกแนวไหนก็จะเป็นแนวของวงนะฮะจะมีกลิ่นของเป็นเพลง
ครับ
ที่ฟังสบายเป็นเพลงมีเดียมที่ฟังสบายแต่มีกลิ่นของจินตนาการหรือว่า
ครับผม
อวกาศนิดนึง
มีโอกาสจินตนาการ ก่อนหน้านี้ดีกว่าก่อนซิงเกิลเพลงนี้เนี่ยฮะไม่อยากตื่นเนี่ย เคยส่งซิงเกิลมาแล้ว
ใช่ครับ
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ กับ เพลงที่ชื่อว่า
เที่ยงคืนนี้
เที่ยงคืนนี้
ค่อนข้างดีฮะก
ครับ
็ เวลาเจอหน้าใครก็จะมีคนมาทักว่าแบบ คืนนี้ไม่ไปไหนใช่ไหมไม่ไปกับใครใช่ไหมอยู่กับแฟนใช่ไหม
อืม โอ้โห ตามชื่อเพลง ตามเพลงเลยนะครับ แล้วสมมุติถ้าแฟนๆชาว Seed เนี่ยอยากติดตามพี่ๆวง Tabasco นี่ติดตามได้ยังไงบ้างฮะ
ก็ ติดตามได้ที่ Facebook นะฮะ
ครับผม
Facebook/Tabasco Band นะครับ แล้วก็ Facebook/Tabasco Label นะเอ้ย
Lemon Factory
Lemon Factory Record ครับ
ลาเบลนี่อะไรอ่ะพี่ คุ้นๆอยู่แถวพระรามเก้า
Label อยู่แถวพระรามเก้า
เก้าเพชรบุรีเนี่ยคุ้นชื่อนี้มากเลย
แล้วก็ถ้าเกิดใคร ชอบเพลงนะฮะก็ขอกันเข้ามาได้ที่
ครับ
คลื่น Seed
Seed ของเรา
ครับแล้วก็นี่มีอีกอันนึงครับเป็นบัตรเชิญเข้าร่วมงานเปิดตัวค่าย
ครับ
Lemon Factory
อ๋อ
และ เปิดอัลบั้ม Tabasco ครับวันที่
ครับผม
20 เป็น After Party ด้วย
โอ้ งั้นเดี๋ยวเจอกัน after party เลยแล้วกันนะ
ที่ Cosmic
ที่ Cosmic Cafe เชิญคุณเดย์ด้วยนะครับเชิญพี่เดย์ด้วยนะครับ
ฮะ <laughs> ครับผม ได้ครับ นี่ขอยืมหน่อยฮะ
แล้วก็
ให้เห็นกันชัดๆนะฮะ วันนี้ก็จะมีวง
Tabasco ครับ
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 มีภูมิจิต
มีภูมิจิตมี Tabasco มีเซอร์ตันกีและ Zero Hero ครับเป็นอัลบั้ม
มีเซอร์เคิลกรีน
ใหม่ๆสิ่ง
อืมนะฮะ
หนึ่งอัลบั้มฮะแล้วก็อันนี้เอามาฝาก
ครับผม
แบบว่าถ้าเมื่อกี้มึนๆอยู่ก็เคี้ยวสักคำหนึ่ง
เคี้ยวสักคำนะฮะ
ใช่
<laughs> น่าจะเหมาะโอเคขอบคุณครับ
อาจจะเปรี้ยวจี๊ดก็จะตื่นได้
ยังไงก็ฝากด้วยละกันนะครับสำหรับวงพี่ๆเขานะครับ Tabasco นั่นเองนะครับก็ถ้าใครชอบอยากฟังเพลงนี้ก็อย่าลืมขอมานะครับ
ครับ
แล้วสำหรับอัลบั้มเต็มอะฮะ จะได้ฟังกันเมื่อไหร่ยังไง
อัลบั้มเต็มวันที่ 5 ครับ
ครับผม
5 พฤศจิกายนแน่นอนครับอัลบั้มชื่อว่า
เจอกันได้
1984 ฮะ
ครับ
ก็ถ้าใครชอบเพลงก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่
ลืมแล้ว
ขอที่ Seed ให้ขอที่ Seed
อ่ะขอที่
ขอที่ Seed ได้ครับเดี๋ยวมันจะมีตัวหนังสือขึ้นมาใช่ไหมตรงนี้
Seed ละกัน โอเค <laughs> หวังว่าพี่เขาจะทำให้นะฮะ โอเคครับยังไงวันนี้ขอขอบคุณพี่ๆ Tabasco มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มัน